สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสอนเด็กชายพัทรพลดาสม
ไม่ใช่
ทำไข่ตุ๋นนะคะ
เรามาช่วยกันทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่คือ
มาสอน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 เถอะ
มาสอนวิธีง่ายๆ ให้เด็กๆอนุบาลทำเป็นกันนะคะ เด็กคนไหนทำไม่เป็นยอดแย่มาก
ก่อนอื่นปอกไข่ครับตอนนี้พวกเราปอกแล้วนะครับ
ตอกไข่ปอกแล้วแล้วก็ใส่นี่ดูหน้าคนทำซะหน่อย
แล้วก็ใส่ซอส ต่อไปซีอิ๊วนะครับ
ใส่
แต่เราใส่ไปแล้วครับ
ไหน ใช่ไหม
ใช่
ใช่ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม มีไอโอดีน
ใส่ไปเลยครับเดี๋ยวพวกผมถ่ายไปแล้วครับ
และนี่คือหน้าคนถ่ายนะคะ
เอาน้ำมาครับ ต่อไปครับใส่น้ำ
ต่อไปใส่น้ำน้ำกินนะจ๊ะ
กินนะครับไม่ใช่น้ำเปล่า
ไม่ใช่น้ำจากล้างจาน
น้ำประปา ครับ
ก็ใส่ไป ก็ไม่ต้องเยอะมากหรอกเนาะ แต่เราใส่เยอะ โอเค
ครับแล้วก็คนต่อ
อุ้ยเราไปเยอะอะไรอันนี้พอดีเลย
เอา
แล้วก็คนต่อ
คนต่อเรื่อยๆ
ถ่ายมาโคตรชัด
พอได้ที่แล้วก็
พอได้ที่แล้วก็
ทิ้งแม่งเลย
ทิ้งช้อน
แล้วก็เอาฝามาครอบ
เอาฝามาครอบนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเข้าตู้เวฟกันค่ะ
จะเอาไป เวฟหรือ เอาไปเวฟหรือว่าเอากระทะตั้ง
นี่ค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
หกนิดนะครับ
หกไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เราสามารถเช็ดได้ นี่
อุ้ย
อย่าเพิ่ง เอามาก่อน
โทษทีครับ
นี่
ปิดสิ
แผแดง
เดี๋ยวครับเราเอาผ้ามาเช็ดก่อนครับ
แล้วก็
ผมมือเลอะ
ตั้งไว้ประมาณสัก3 นาทีนะคะ
ไม่ใช่ 3 นาทีเดี๋ยวผมตั้งเอง
เท่าไหร่
4
ไม่ถึงสี่
3 นาทีซุปอะ
1 นาที2
นัดมันตั้ง3 นาที
คงนัดตั้งแค่1 นาที
โอเคตั้ง1 นาทีนะคะ
1 นาที30 วิ
โอเค ขอโทษนะคะที่เมื่อกี้เถียงกันมากมาก
พูดจริงๆ
นี่เช็ด
ครับแล้วก็มาติงกันสไตล์
ในคำสายเอาปากกำน้ำสาย
นี่ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ
เอาปากกำน้ำสาย
จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราก็จะได้
กำน้ำสาย
ไข่ตุ๋นแสนอร่อยแล้
โอ้
ว
กินออกเลยครับ
บ๊ายบาย
นี่ครับ น้ำสไปซ์แช่แข็งครับ
บ๊ายบาย
หันมานี่นะครับ
อย่าเพิ่งบายบายครับอย่าเพิ่งบายบายอย่าเพิ่งบายบายครับ
อ่ะ
หันมานี่เลยครับ
โอเคโอเค
หันมานี่เลย
มาหัน
นี่นี่
ครับ น้ำสไปซ์แช่ฟิต
สไปซ์แช่แข็ง
แช่ฟิตเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอแพดไอแพดไอแพด
เดี๋ยวเราจะออกมาให้ดูนะครับอันนี้เพิ่งแช่ไปเมื่อกี้ยังไม่แข็งนะครับ
เพิ่งแช่ไปเมื่อกี้ ใช่
เดี๋ยวครับใกล้เสร็จแล้วครับ
ไปวางต่อครับไอ้สัตว์
วางต่อวางต่อ
ไปดูทีวีรอกันเถอะเอาผลก็
แล้วเราก็ไปดูลากันเบลกัน
ไป ไปดูดราก้อนบอล
แฟนพันธุ์แท้ลากันเบล
ไปเล่นเกม
นี่คือยำฉาประทะเทพเจ้าเทพเจ้ามังกรเป็นบ้าไปแล้ว
อุ้ย ชิ
เดี๋ยวติดตามตอนเพจ2นะคะ บ๊ายบาย
ไม่ต่อ
เพจ2เพจ2นะเหมือน
ก็ได้ครับ